แปะ ตำหมูยอให้กินหน่อย แปะ แปะ
อืม
ตำหมูยอให้กินหน่อย
<laughs> ตำหมูยอเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะคิดแป๊บมีหมูยอเปล่า อ๋อมีอยู่ติดตู้เย็นไว้ตลอดไป วันนี้เราจะทำส้มตำให้สามีกินค่ะใครอยากรู้ตามมาเลยค่ะสูตรแม่อร่อยทุกอย่างค่ะ
นี่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะพริกแห้งค่ะกระเทียมนะคะตำค่ะตำรวมกันเลยค่ะอันนี้ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะเพื่อให้มันแบบยังไงอะนัวๆหรือเปล่าเออไม่รู้เขาใส่กันเราก็ใส่ตามนะคะ <laughs> ค่ะตำไปเลยนะคะแล้วก็ต่อไปก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะทุกคนมาม่าจะใส่สูตรมะขามเปียกนะมันจะรสชาติมันจะนัวมากค่ะทุกคนนี่ก็ใส่ไปพอประมาณนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้มะขามเปียกแบบคั้นเองทำทำเองนะคะไม่ใช่แบบขวดแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลโตนดค่ะมาม่าจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะมันจะหอมกับทุกคนหรือจะใช้น้ำตาลปี๊บทั่วไปก็ได้เลยค่ะใช้อะไรก็ได้อันนี้น้ำปลาร้านะคะทุกคนใส่ไปเลยค่ะจุกๆผัวชอบกินค่ะ นี่ต่อไปก็มะนาวค่ะทุกคนเออใส่มะขามเปียกแล้วมะนาวก็ต้องใส่นะคะเพราะว่าความหอมค่ะมันจะได้แบบว่ารสชาติแบบกลมกล่อมมีความหอมของมะนาวเนอะ นี่ค่ะคลุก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 เลยค่ะ โอ้ยตอนนี้ก็คือแบบเปรี้ยวปากแล้ว อืมแล้วก็ชิมค่ะ แล้วแต่เลยใครชอบรสชาติแบบไหนแต่ของมาม่าคือครบรสค่ะเปรี้ยวหวานเค็มทุกอย่างคือแบบมีทุกรสชาติค่ะทุกคน ต่อไปก็เกลือนิดหน่อยค่ะ อืม หิวเลยค่ะ ต่อไปก็นี่ค่ะมะเขือเทศค่ะถั่วฝักยาวนะคะทุกคน นี่ค่ะมะเขือเปราะนะคะทุกคนมะตำปลาร้าต้องใส่มะเขือเปราะนะแต่ถ้าตำไทยไม่ต้องใส่ค่ะก็คลุกๆค่ะให้เข้ากันนะคะ หรือใครจะใส่ตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ค่ะตำให้มันเละแต่มาม่าไม่ชอบแบบให้ถั่วฝักยาวเละนะคะก็เลยใส่ทีหลังแล้วก็ใส่เส้นลงเลยค่ะเส้นมะละกอกรุบๆค่ะต้องเลือกเส้นมะละกอที่มันกรอบๆนะทุกคนถ้าถ้าเลือกที่แบบเหนียวๆมันมันกินไม่อร่อยอ่ะต้องเลือกแบบกรอบๆนี่ก็ชิมอีกรอบค่ะทุกคนว่ามันเข้ารสยังอืมอร่อยสุดๆสูตรนี้เอาไปทำตามกันได้ค่ะหมูยอเลยค่ะ หมูยอนี้ต้องลวกก่อนนะแต่ก็แล้วแต่บางคนซื้อมาแล้วก็ทำกินเลยก็ได้แต่ว่ามาม่าจะลวกก่อนนิดนึงให้มันมีความแบบ หอมๆนะแล้วก็ผักชีลาวค่ะผักชีฝรั่งอะไร อืมนี่ค่ะ โอ้ยตอนนี้เปรี้ยวปากมากมาม่า อันนี้ปูนะคะ ใครก็ใส่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพื่อความหอม ถั่วลิสงกุ้งแห้งค่ะ ค่ะกินข้าวค่ะนี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วก็เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะไปเลยค่ะ
เอาค่ะเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ โอ้โหย เหลยกินไหม เหลยกินไม่ได้อือหือ
กิน
เหลยกินไม่ได้เผ็ด อือหือ
เป็นไง
อร่อย อืม
เลยเลยอยากกินนะคะ
บางเหลยอยากกินเหรอ อร่อยไหมบางเหลย ไหนบอกกล้องซิอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยนี่คือยังไงคะ
อร่อยครับ เลยกินไม่ได้เผ็ดนะ อืมสุดยอดนะ อืมเสียบ <coughs> โอ้ พี่ไม่เอา อืม อืม
อืม
อืม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าต่อไปจะมากินอะไร
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ